สวัสดีครับ คลิปนี้จะพา มาแกะมะฮอกกานีกันนะครับผม อันนี้ หลังจากที่ เก็บมาแล้วก็มาตากไว้นะครับ อันนี้คือเขาแห้งแล้ว แล้วก็ จะแตกออกเองเลยนะครับ นี่ครับ แห้งเสร็จแล้วนี่เขาจะแตกออกเป็นอย่างนี้เลยนะครับ แกะง่ายครับ ลูกหนึ่งก็มีประมาณ สี่สิบห้าสิบ เมล็ดนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นครับ ถ้าเป็นลูกใหญ่ นี่ครับ ส่วนนี้เป็นปีกของเขานะครับผม เราจะเอา นี่ครับ เด็ดปีกออก แล้วก็จะเอาส่วนนี้ไปเพาะ นะครับ เดี๋ยวจะแกะเมล็ดให้ดูนะครับข้างใน เนี่ยครับ ดูครับ สมบูรณ์มากเลยครับ ส่วนมากลูกเก็บมาสดๆอย่างเงี้ย เปอร์เซ็นต์การเกิดจะมีมากนะครับ ถ้าถ้าเราไม่ปล่อยไว้ข้ามปีครับ <coughs> นี่ผมได้มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลูกนะครับ ห้าลูกนี้ก็ได้หลายร้อยต้นแล้วนะครับเนี่ย <coughs> เสียงไม่ค่อยมีนะครับ เสียงแหบ ครับ เดี๋ยวก็ค่อยทยอยเพาะไปนะครับ ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับผม เอาไว้ ปีหน้าครับ อันนี้ แกะไม่ออก นี่ครับ ดูครับ อันนี้คือ หนึ่งลูกนะครับผม หนึ่งลูกนี่ถือว่า ได้เยอะครับ สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวก็ ตากแดดไว้สักวันหนึ่งนะครับ น่าจะใช้ได้ครับผม เพราะอันนี้เขายัง เหมือนกับจะชื้นๆอยู่หน่อยหนึ่งครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับผม Yhong Forlife ครับ มีความสุขกับการใช้ชีวิตครับผม สวัสดีครับ